สวัสดีครับ เราจะมาสอนเปิดวิทยุบนโปรแกรม winarmp กันนะครับ อันนี้ผมเปิดขึ้น requestradio เพราะเขาใช้โปรแกรม winarmp เหมือนกันครับ มันก็เลยเปิดได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อันก็ copy คัดลอกมาเลยครับ แล้วก็เข้าโปรแกรม winarmp อันนี้ที่ผมโหลดไว้เปิดไว้ทีแรก เข้าไฟล์นะครับ แล้วก็ play URL แล้วกดวางเลยครับ กด Open อันนี้เราก็สามารถเปิดวิทยุได้แล้วครับ แล้วถ้าเกิดเราจะเซฟไว้ฟังนะครับ เราเข้าไป save playlist พิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ ชื่อวิทยุ แล้วก็พิมพ์จุด M3U ด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถเปิดได้ทั้ง winarmp แล้วก็ Windows Media นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เปิดได้ทั้งสองแบบ Windows Media แล้วก็ winarmp โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ